สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบผมอีกแล้วนะในเบกนะครับนะช่วงนี้มหาลัยผมก็อ่าเป็นช่วงสอบนะนะแล้วผมก็มีโปรเจกต์แล้วก็มีงานค่อนข้างเยอะนะสำหรับมหาลัยผมนะครับก็ไม่ได้มีเวลาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV นะผมไม่ได้อัดเกมนี้มาโคตรนานนะนะแล้วก็เล่นแต่ One Piece นะนะตอนนี้อ่าค่อนข้างที่จะเบื่อ One Piece นะนะหมดไฟกับ One Piece ก็เลยลองเปลี่ยนเกมบ้างมาเล่น ROV กันบ้างนะนะสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเจ้าตัว Volkath นะนะตัวที่ผมนั้นเล่นบ่อยมากๆในช่วงนี้นะครับนะก็เขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นอ่าเกมบ่อยหรือว่าจะไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ่อยเนี่ยก็ก็จะมีตัวละครหนึ่งตัวที่ผมเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยใน ROV ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้เล่นถี่แต่เข้ามาเล่นทีไรก็เล่นไอ้ตัวนี้ตลอดก็คือม้า Volkath นั่นเองนะครับนะสำหรับเจ้าตัวละครม้านะครับนะสำหรับตัวผมเป็นตัวที่โคตรจะเก่งมากๆเลยถ้าท่านผู้ชมเล่นช่ำนะครับนะเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่เก่งเลยก็ก็กากเลยนะครับนะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นก็คือเล่นไม่เป็นก็กระจอกเลยนะครับนะสำหรับเจ้าตัวละครอย่าง Volkath นะครับนะก็ในตอนที่มันปรับมาใหม่เนี่ย skill หนึ่งปรับมาแล้วใช้แล้วตี True Damage ในช่วงก่อนที่ยังไม่มีเนี่ยผมก็ลองเล่นมันแล้วผมก็รู้สึกว่าเออตัวมันก็เก่งนะถ้าถ้าเราเล่นเข้าจังหวะโหดๆหรือว่าปามือโหดๆอะไรเงี้ยตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยแต่ว่าหลังจากที่ทำให้ skill หนึ่งเสร็จ skill หนึ่งปาดรอบตัวของ Volkath เนี่ยเวลาหลังจากปรับที่เวลาเรา skill หนึ่งไปเสร็จปุ๊บแล้วตูอ่าแล้วตีเป็น True Damage เนี่ยคือหลังจากนั้นมาเนี่ยผมแทบไม่ต้องปามือก็ได้อะสมมติจะอยากจะเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ก่อนผมต้องเริ่มจากปามือให้โดนใช่ไหมแล้วค่อยเข้าไปหาตัวสำคัญเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฮะคุณสามารถเดินเข้าไปใน fight แล้วก็กดขี่ม้าเข้าไปแล้วก็ปา skill หนึ่งให้โดน stun สักตัวนะนะเออตอนตอนเอ่ออะไรวะตอนที่ยังขึ้นมาแล้วปา skill หนึ่งไม่ได้เนี่ยโอ้โหตอนนั้นก็แบบก็ต้องก็ต้อง combo กันด้วยการ shake hand skill สองนะแต่หลังจากนี้ก็คือสามารถเราคุณท่านผู้ชมสามารถเดินเข้าไปใน fight แล้วก็กด ulti แล้วก็เดินขี่ม้าลุยเข้าไปได้เลยนะครับ <laughs> ก็คือถ้าสมมติท่านผู้ชมออกเคียวเป็นชิ้นที่สองเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะนะปัด skill หนึ่งไปฟันหนึ่งทีฟันหนึ่งทีเด้งเลือดพยายามอ่าอยู่บนม้าเนี่ยพยายามอย่าให้โดน burst ตายได้ไวพยายามโดนฟันให้ได้หลายๆตัวประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคการเล่น Volkath นะโอเคประมาณนี้นะนะผมเกริ่นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเดี๋ยวพาไปดูเออผมเล่นมาจน ห้าพัน แต้มแล้วก็ก็เยอะอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ติดอันดับภาคนะนะก็พยายามเล่นให้ติดอันดับภาคอยู่ <laughs> แต่เล่นไม่ติดสักทีนะนะอ่าโอเคเดี๋ยวผมพามาดู item อ่าพลังแฝงแล้วก็ rune นะนะของเจ้า Volkath นะครับผมจะใช้เป็น item เซต damage ล้วนนะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไกอาปรับมาใหม่นะนะ ทำให้เวลาเรายิ่งเลือดน้อยเนี่ยเราจะยิ่งเด้งเลือดแรงขึ้นนะซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เหมาะกับ Volkath ดีถ้าเกมไหนที่เราโดน burst ตายบนม้าไวๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนจากดาบแดงเป็นเกราะเขียวอย่างเงี้ยก็ได้นะนะคือแต่ผมรู้สึกว่าม้าเนี่ยมันต้องเล่นเป็นแบบว่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่คนนะแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมชอบเล่นเป็นสาย damage เพราะมันขึ้นไปปาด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 แล้วก็ตายถ้าจะเล่นเป็นสายแบบว่าแลกสองแลกสามอย่างเงี้ยแล้วตัวเองตายด้วยอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันก็ยังคุ้มทำให้เพื่อนได้แบบเล่นสบายอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะนะสองก็คือถ้าท่านผู้ชมเล่นแบบว่ายังไม่ชอบยังไม่ยังไม่ค่อยช่ำอะไรเงี้ยก็สามารถแบบว่าเล่นเข้าไปแบบแลก carry สักสองตัวเอ่อแลก carry กับ mage สักสองตัวแล้วค่อยเอ่อแล้วก็ตายใน fight อะไรประมาณนี้นะนะแล้วเพื่อนก็จะเล่นสบายขึ้นนะประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Volkath นะ item ก็จะมี Broken Spear นะครับนะแน่นอนอยู่แล้วถ้าอยากจะตีลงตีแรงต้อง Broken อยู่แล้วนะนะแล้วก็ รองเท้ากันสถานะนะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรองเท้าเอาตัวรอดของม้าอยู่แล้วผมไม่เคยเห็นม้าคนไหนเขาออกรองเท้าอย่างอื่นเลยนอกจากกันสถานะนะคือว่าถ้าอย่างอื่นนอกจากกันสถานะเนี่ยเดี๋ยวมันจะกดลงม้าไม่ทันนะนะ แล้วก็ชิ้นที่สองเนี่ย อ่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากอยากชอบออก Omni Arm อะไรอย่างนี้แต่ว่าผมอ่าชอบเคียวนะผมชอบเป็นคนติดเคียวนะเวลาผมขึ้นม้าอะไรอย่างเงี้ยผมชอบแบบว่าฟันฟันฟันเพลินแล้วมันลงไม่ทันนะนะแต่ว่าถ้าเรามีเคียวเนี่ยเคียวจะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนหนึ่งอย่างให้เราว่ารู้ว่ามึงจะตายแล้วกดลงได้แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะทำให้เราเล่นม้าอย่างมีสติมากขึ้นนะนะไม่ขี่ม้าฟันจนมั่วแล้วเรากดลงม้าไม่ทันประมาณนี้นะโอเคแล้วก็จะมีเอ่อ Omni Arm ชิ้นต่อไปนะนะจะขึ้นเป็นดาบแดงก่อนก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันจะมันจะแบบว่าเดินเกมค่อนข้างช้ามันจะมันจะแบบมันจะได้ของค่อนข้างช้าคือได้ Omni Arm มันได้ไวกว่าดาบแดงอยู่แล้วแล้วมันก็จะเอาไปฟันยังไงมันก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าดาบแดงในช่วงช่วงอ่าช่วงกลางเกมเนาะสำหรับ Omni Arm นะครับแล้วก็ดาบลด damage ใครจะสลับกันก็ได้จะ Omni Arm เสร็จปุ๊บดาบลด damage หรือว่าจะเป็นดาบแดงก็ได้ถ้าเกมนำขาดอะไรอย่างนี้นะนะหรือว่าถ้าเกมไม่ได้นำขาดต้องยื้อ fight ให้เพื่อนก็ดาบลด damage ไปเลยนะนะมี slow ด้วยนะสำหรับพลังแฝงนะผมก็จะใช้เป็น Curse of Death นะก็เวลาตีครบสามครั้งก็จะเขาเรียกว่าอะไรโดน damage เพิ่มเติมนะก็จะทำให้อ่าม้าเวลาเราขึ้นฟันขี่ฟันขี่ขี่ฟันขี่ฟันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มี damage เยอะมากขึ้นนะก็คือช่วง late game เนี่ยเรา shake hand โดนใครแล้วหรือว่าเราขึ้นมาแล้วไปปาด skill หนึ่งแล้วฟันต่อโดนใครเนี่ยแทบจะตายทันทีได้เลยนะสำหรับพวก carry หรือ mage อะไรประมาณนี้แทบจะตายเลยนะถ้าเป็นเซต damage ล้วนอะไรประมาณนี้นะนะผมรับประกันเลยว่าตายแน่นอนนะครับโอเคส่วนพลังแฝงรองนะผมเอาเป็นพลังแฝงสีเหลืองนะก็จะเป็น Act of Sacrifice แล้วก็ Holy Verdict นะครับนะเอามาเป็นเจาะเกาะแล้วก็สร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับนะสำหรับ rune นะครับผมใช้เป็น rune นี้เลยนะครับเจาะเกาะหนึ่งร้อยกับเพิ่มพลังโจมตีสี่สิบห้าใครจะอยากเอาเป็นดูดเลือดมาอ่าปนมาสัก สองสาม เม็ดก็ได้เพราะว่า late game เนี่ยม้าเนี่ยถ้าออกตามเซตผมเป๊ะๆเลยเนี่ยมันจะไม่มีดูดเลือด creep ก็คือเรามันจะไม่มีดูดเลือดแล้วเวลาเราเคลียร์ creep เนี่ยมันอาจจะเสียเลือดเยอะนะนะเพราะว่าม้าเนี่ยมันคือถ้าไม่ได้ใส่ไม่ใส่ดูดเลือดมาคือถ้าออกของตามเซตนี้เลยก็จะไม่มีดูดเลือดนะครับก็จะอาจจะเสียเลือดไปกับการเคลียร์ creep อะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมหงุดหงิดก็อาจจะเอาเขาเรียกว่าอะไรดูดเลือดห้อยมาสักนิดหน่อยก็ได้นะนะสำหรับ skill ก็จะเอาเป็น execute ใครอยากเล่นเป็น flicker แบบว่ารู้สึกว่าเปิดมาปุ๊บแล้วแม่งตามใครไม่ทันเลยโดนจุกตลอด flicker ก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมผมถนัดเวลายืนในเลนอย่างเงี้ยต้นเกมอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นตัว fighter ด้วยกันอะยังไงม้าผมยืนเดี่ยวๆได้หมดเลยกระทั่งฟอร์เรนก็ถ้าเราเวลสองก่อนก็ตบได้นะครับนะเอา execute มายังไงก็ตบได้แน่นอนนะสำหรับ damage Volkath ในช่วงต้นเกมตั้งแต่นาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สองอย่างเงี้ยเออนะถ้าฟอร์เรนถ้าวัดจะวัดกับฟอร์เรนอย่างเงี้ยสมมติจะวัดกับฟอร์เรนต้องเคลียร์ creep ให้ได้แล้วก็ให้ได้ skill สองก่อนฟอร์เรนแค่นั้นเราชนะฟอร์เรนแล้วนะในช่วงแค่ต้นเกม มากๆเท่านั้นเองนะครับนะโอเคสำหรับไอเทมพลังแฝงแล้วก็ rune ของม้าก็จะมีประมาณนี้นะงั้นเราไปชม gameplay ของม้าผมกันเลยนะนะก็จะเล่นในอยู่ rank ประมาณสามสิบดาวนะก็อาจจะไม่ได้ตึงมากแต่ก็พอเป็นวิทยาทานให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือว่าดูวิธีการเดินเกมของเจ้าม้าได้นั่นเองนะครับผม let's go โอเคฮะตัดเข้าสู่ในเกมกันแล้วฮะสำหรับม้าของเราโอเคเรามีสเก็ตแล้วก็ขึ้นไปเลยฮะ up skill หนึ่งครับแล้วก็กดผมจะกดจองเป็นรองเท้าก่อนเนาะเพราะว่าเอ่อถึงแม้ว่าผมจะจัดเป็น Broken Spear ชิ้นแรกเนี่ยแต่ว่าความจริงแล้วทุกเกมผมก็ออกรองเท้าก่อนมันเหมือนเดิมนะ <laughs> เป็นปกตินะครับเพราะว่าเอ่อรองเท้าเนี่ยมัน มันช่วยทำให้เราเดินค่อนข้างไวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้เราเอาตัวรอดค่อนข้างง่ายเอาฉีเดินมาอย่างงี้ก็โดนไปก่อนนะฟันสู้เลยฮะฟันสู้เลยเอาฉีลดเกราะตีเด้งเลือดเราเด้งเกราะฮะนี่ฮะมัน damage <laughs> damage เราแรงแรงกว่าอยู่แล้วนะครับนะแล้วฉีเขาก็แบบนะขนาดแบบว่ามีเด้งเลือดยังไม่ไหวกับเราแล้วต้นเกมเราแรงมากนะครับโอเคครับเล็งลัด creep ไปฮะ ตอนนี้เราก็ยืนครับเอาเวลสองให้ได้ครับเพราะถ้าเราเวลสองได้แล้วเราปามือโดนแทบจะการันตี first blood ต้นเกมเลยนะ เพราะว่ามันแรงมากจริงๆครับม้า ตอนนี้เราก็พยายามฟาร์มครับหาหาแบบหาแหล่งฟาร์มให้ได้เวลสี่ไวๆนะครับเราจะพอเรามีม้าเนี่ยเราจะกลายเป็นแบบว่าตัวทำเกมชั้นดีเลยนะนะแต่ว่ากลับกันถ้าม้าเราหมดเราก็เป็นตัวยืนเลนแบบยืนเดินดินกินข้าวแกงดีๆนี่แหละนะครับนะเออ โอเคมาฮะเราเคลียร์ creep ไวไปได้เลยนะครับสำหรับฉีอ่าโอเคกูไม่น่าเคลียร์รีบเคลียร์ creep ไวเลยวะ <laughs> ไม่น่ารีบเคลียร์ creep ไวเลยเคลียร์ creep อืมไงลิ้นพันกันเป็นหนึ่งดอกนะครับโอเคตอนนี้เขาเขาแบบเชิงเยอะนะครับนะคือเขาพยายามจะให้แบบว่าผมเข้าไปเอา creep ตัวนั้นเนาะแต่ว่าเราก็ยืนรอไกลๆก็ได้ฮะเราจะได้ได้ตังค์ด้วยเราจะได้ไม่จนเกินไปนะเขาจะดักไหมเนี่ย ถ้าเขาดักนี่ผมแตกเลยนะ โอเคอุ้ยนั่นไงโดนไปก่อนฟันเข้าไปมาเด้มาเด้ก็เทๆกันไปเขาไม่ได้เอาไอ้คิวมานะครับเขาเอา flicker มาเขาเขา flicker มาหรือยังเนี่ย โอเคเขายังไม่อยู่นะครับผมกลัวว่าเขาจะ flick มาไถ skill หนึ่งงัดหน้าผมนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวผมรอให้เขาตีมังกรตายเอาตีไม่ตายก็โดนเขาไปก่อนฟันสวนฟันสวนฟันสวนเขาจะเวลสี่แล้ว ตีตีมาเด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 เอออีกนิดเดียวเอาเฮ้ยกลับมาทำไมอ่ะเอาเรียบร้อยดิ <coughs> ขออภัยฮะ แหมคือ จะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้กลับมาทำไมก็ไม่รู้นะครับนะโอเคฮะตอนนี้ก็กลับบ้านนะครับเรามีสเก็ตบอร์ดเราก็หาใช้ครับเราก็ดูเพื่อนว่าเพื่อนเขามี fight ในนัวหรือเปล่าคือเอาง่ายๆนะครับถ้าเล่น Volkath ก็คือถ้าเรามีม้าเราสามารถหาวอตีได้เลย <laughs> หาเปิดตีได้เลยนะครับชนแล้วก็ใส่ใส่แล้วก็ต่อต่อแล้วเปิดขึ้นม้าเรียบร้อยนี่ฮะ <coughs> combo ไม้ง่ายๆก็ก็คือเราเช็คเช็ค hand สองให้โดนสองเสร็จปุ๊บเราพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บ skill หนึ่งปะเอ้ยลิงตกใจหมดเราพุ่งเช็ค skill สองให้โดนนะแล้วก็ปามือเข้าไปใช่ไหมโดนกด skill สองพุ่งเข้าไปอีกทีปัด skill หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นม้าแค่นั้นเลย combo ม้าเวลาเข้า fight นะครับถ้าสมมติถ้าเราปามือแม่นๆเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นม้าได้เก่งมากๆเลยนะครับนะ ก็ตอนที่เออเขาเรียกว่าอะไรตอนที่ม้ามันยังไม่ได้มีการปรับให้ skill หนึ่งกดแล้วตี true damage เนี่ยผมเป็นคนที่แบบไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่าเล่นปามือม้าก็ค่อนข้างที่จะเซียนนะหลังจากนั้นพอปรับ skill หนึ่งมี true damage มี stun ขึ้นม้าแล้วกด skill หนึ่งได้เนี่ยผมไม่เคยจะปามืออีกเลยฮะ <laughs> มันรู้สึกว่ามันแบบมันคิดนานเกินนะนะมันหาจังหวะแบบมันกำลึงนานนะผมเป็นพวกที่แบบว่าชอบถ้าจะเปิด fight อย่างเงี้ยผมขอเปิดมาแล้วก็วิ่งใส่เข้าไปเลยแล้วก็นัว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 เอาได้สักสองสามตัวแล้วก็ให้เพื่อนต่ออะไรประมาณนี้นะครับนะเวลาผมกดโซโล่ก็จะประมาณนั้นเลยนะ อ่าแล้วใส่ต่อยังไงจะเล่นอ่าเรียบร้อยครึ่งหลอดนี้เปิดม้าเลยครับเขาเอาเราไม่ลงแน่นอนจะทุบยังไงก็ไม่ลงเรียบร้อยครับแค่นี้เลยฮะเวลาม้ายืนเลนเจอตัวที่มันแบบว่าไม่ไม่หนามากอย่างเงี้ยไม่ใช่พวกทาร่าโมทอสโอเมนอย่างเงี้ยเอ่อตัวที่ผมเล่นม้าแล้วไม่ชอบก็น่าจะเป็นแบบฟอร์เรนน่ะต้องวัดเชิงนะแต่ว่าตัวที่ไม่ชอบจริงๆก็จะเป็นทาร่านะครับนะทาร่าแบบมาจ้าอย่างเงี้ยเออไม่ค่อยชอบนะตัวมันวิบวับไปมาแล้วมันลอดม้าได้ง่ายนะแล้ว ulti เราก็ค่อนข้างนานนะโอ้แล้วเพื่อนไปตุยหมด <laughs> เราก็วิ่งนี่ฮะ ulti เราค่อนข้างนานนะพอเรา ulti เรานานเราเสีย ulti ไปปุ๊บเราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่รู้จะเอาอะไรไปแบบเป็น key หลัก damage ในการสู้นะก็จะ skill สอง skill หนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบเหมือนหมัดแย็บหมัดฮุกอ่ะเออหมัดแย็บหมัดตรงอะไรเงี้ยนะมันก็มีแค่ damage แต่ว่ามันก็ปิดไม่ลงอะไรเงี้ยนะครับอ่า ulti เราก็เปรียบเสมือน uppercut อ่ะเออนะครับนะก็คือเปิดปุ๊บก็เรียบร้อยครับไหลยาวอะไรประมาณนี้ mana เราหมดนะต้องกลับก่อนแล้วทำไมมันทอนมันมานี่วะเฮ้ยเพื่อนจะสลับไหมเพื่อนไม่สลับด้วยเอาละเติม mana ยาวเลยทีนี้เราก็อ่าม้ามันก็เป็นตัวละครใช้ mana นะถ้าวันไหนม้าไม่ใช้ mana ก็วันนั้นจะม้าจะเป็นตัวที่ยืนเลนที่โหดที่สุดใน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 เกมนะครับนะเออเอาเฮ้ยเอาเรียบร้อยโอ้โหผมผมจะไปทันไหมเนี่ยสวัสดีจ้าโอ้โหแม่งแบบมันมันออกนอกระยะมือแล้วนะครับก็เลยไม่ทันนะฉีเราเดินเลยฮะฉี ulti อัดหยัดหน้าเราเราก็ skill หนึ่งล้างสถานะแล้วก็ใส่ต่อเลยฮะประมาณนั้นเลยนะสำหรับฉีเพราะว่าเรากด skill หนึ่งบนม้าได้ครับเออพอเรา skill หนึ่งบนม้าได้เนี่ยพอเรา skill หนึ่งเสร็จเนี่ยหลังจาก skill หนึ่งเราก็จะตีเป็น true damage นะหลังจากนั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับโดนสถานะก็เปิดม้าใส่แม่งเลยนะนะพอเปิดม้าใส่เสร็จปุ๊บกด skill หนึ่งอ่ะโดนงี้ดูผลักเสร็จปุ๊บอ่าสมมติผมถ้ามันจะเล่นผมต่อผมเปิดม้าแล้วใส่มันต่ออะไรเงี้ยนะนะก็คือม้ามันก็เล่นประมาณนี้เลยถ้ามี ulti มันเป็นพระเจ้าฮะถ้ามันไม่มี ulti มันก็เป็นแค่อ่าเขาเรียกว่าอะไรราชาปีศาจเดินดินกินข้าวแกงฮะเดินหาตัวเล่นโอ้โหแล้วผมไม่ได้ warp เข้ากลางด้วยโทษทีฮะมัวแต่ห่วงป้อมบนแต่ว่าป้อมบนมันจะแตกแล้วไงโอ้โหเรามาตรงนี้ไม่น่าทันโอ้โหแล้วโดนเปิดด้วยยังไงขึ้นม้าเลยฮะเราฟันเด้งเลือดเด้งเลือดฟัน skill stun execute ได้มาลงม้าเจอลิงปามือโอ้โหคือ <laughs> เมื่อกี้มันผมควรจะ execute ได้แต่ว่าเอเลนดอร์มันเอาไปก่อนไม่เป็นไรฮะแล้วก็ warp ไปเติมเลือดฮะเมื่อกี้นี่คือเราเกือบโดน burst ตายแล้วนะนะฝั่งนู้นนี่เขาเรียกว่าอะไรอาดูอินเขา chain ซี ซี โคตรดี <laughs> ก็ทำเอาผมเกือบตายเหมือนกันถ้าเมื่อกี้คิกซี่เขายกต่อผมน่าจะร่วงนะครับนะเพราะว่าน่าจะกดลงม้าไม่ทันนะเออลิงเขาก็เล่นดีด้วยถ้าเมื่อกี้ลิงมาเร็วกว่าอีกนิดผมก็จะไปสวรรค์แล้วนะครับนะโอเคแต่เมื่อกี้ผมก็ปัด skill หนึ่ง stun ได้นะมันทำให้ม้าเราเนี่ยแบบสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีนะพอเราปัด skill หนึ่งเสร็จการตีธรรมดาของเราหลังจากนั้นบนม้าเนี่ยก็จะติด true damage ด้วยแล้วเด้งเลือดด้วยนะครับแม่งโคตรแรงนะบอกเลยอ่ะตรงนี้ผมตีนะอ่ะคือตอนนี้ผมจะมี ulti แล้วไงคือผมก็ไม่กลัวใครแล้วนะครับ เกียร์เขาเรียกว่าอะไร Broken Spear ก็มีแล้วตอนนี้ของนำมากๆนะนะฝั่งโน้นฉีก็ไม่อยู่แล้วก็ตีเลยฮะ โอเคเอ้ยแล้วโอ้โหเอเลนดอร์มันเสียเชิงให้ลิงตอนนี้ผมต้องกลับแล้วไง เดี๋ยวลิงมันจะตีป้อมกลางแตกเอานะครับแล้วตอนนี้ผมกลับมาแล้วมันไม่มีสเก็ตด้วยโอ้โหแล้วลิงมันฆ่าไปตั้งเยอะแล้วเลนล่างเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่กันเหลือคาเฟนี่ตัวเดียวขึ้นมันบอดมาแล้ว โอ้แล้วยืนเดินสามตัวอย่างนี้ผมปามือไปโดนคิกซี่สักตัวนี้เรียบร้อยเลยนะเอา อ่ะเรียบร้อยอย่างนี้ปามือเข้าไปแล้ว shake hand say hello goodbye แล้วฟันโอ้ยโอ้โหโดนยกฟันฟึบฟึบไม่ใช่โอ้โห ผมผมไม่ได้จะกดไอ้ skill <laughs> ผมจะกดลง ulti โอ้โหไอ้นั่นก็มือไวไปขอโทษเพื่อนเลยนะ มาฮะเรามีสเก็ตบอร์ดแล้วก็ขึ้นขี่ไปเลยฮะ กิลเดอร์กดถอยแล้วตอนนี้ผมต้องกันเลนสองเลนเลยนะคือคือเพื่อนไปบวกแล้วก็เป็นหน้าที่กันเลนนะตอนนี้เอ้าเคียวเรามาแล้วฮะเครื่องเตือนย้ำเตือนจิตใจของเรา <laughs> เครื่องย้ำเตือนจิตใจของเราว่ามึงควรลงมาได้แล้วมาแล้วฮะ ตอนนี้เคียวฉีคือฉีตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วฮะเพราะว่าเรายืนแบบเขาเรียกว่าอะไร ยืนเลนจนเงินเรานำมากแล้วตอนนี้เรามีของแล้วแล้วก็มี skill เอาตัวรอดด้วยตัวเองนะครับเราสามารถเดินไปอ่าดันเลนด้วยตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่จำเป็นต้องกลัวใครแล้วนะเพราะว่าเรามี ulti แล้วแต่ถ้าจะเข้า fight เพื่อนจะเรียก fight อย่างเงี้ยเราก็เดินมาเติมได้อะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าจะเดินไปเคลียร์เลนหรือว่าไปดัน wave ทำ wave คนเดียวเนี่ยเราก็สามารถทำได้แล้วเพราะว่าตอนนี้นี่คือ offlane ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวที่ไม่สามารถฆ่าเราได้แน่นอนนะ ถ้าเราเล่นแบบว่าไม่ไม่ไม่แหลมนะปามือโอ้โหแม่งเอ้ย จบจบเศร้าเศร้าเศร้าไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะ <laughs> โอ้โหฉีมันเดินมาแบบนิ่มๆผมปามือแบบดักโอ้โหไอเราก็แบบสองร้อยไอคิวซะด้วย เอ็นเราทำเลนฮะทำเลนดีฮะเราเดินเข้าไปเช็คฮะเราเอาหน้าถูไว้เลยฮะไงเรามีทั้งเคียวมีทั้งม้าฮะไหนไปกลัวฮะถ้าสมมติถ้าเราจะตายจริงๆเราก็กด skill ม้ายับๆเลยฮะ <laughs> แล้วก็ skill หนึ่งไล่แล้วแบบฟัน skill หนึ่งแล้วก็ไล่ตีนะแล้วก็แลกให้ได้สักตัวนะถ้าถึงในกรณีนั้นเราต้องเป็นต้องตายจริงๆเราก็ต้องแบบในความคิด mindset ม้าเวลาผมเล่นม้านะก็คือถ้าสมมุติว่าถ้าผมจะตายแล้วจริงๆอ่ะสมมติขี่ม้าเข้าไปกลางดงแล้วฟันฟันฟันยังไงก็ไม่มี skill ออกแล้วอย่างเงี้ยผมจะแลกฝั่งศัตรูให้ได้สักตัวสองตัวเอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนะประมาณนั้นเลยเพราะว่าม้ามันมีความสามารถแบบถ้าเล่นเป็นสาย damage อะยังไงมันจะแลกสักตัวมันแลกได้อยู่แล้วถ้าเรามุ่งจริงๆนะครับนะ เออหรือว่าถ้าแต่แต่ถ้าฝั่งนู้นเขา save ดีเกินแบบเป็นซิปอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็อาจจะหวังสูงไปหน่อยนะ <laughs> เออ แล้วก็ทำ wave ฮะ แวนกง Vanguard นี่ก็ตีไปฮะนี่ฮะเราถ้าสมมติถ้าเราโดน Vanguard ยิงเงี้ยคือถ้าใครไม่ได้เอาดูดเลือด rune ดูดเลือดมาเงี้ยก็อาจจะแบบตีคิดโอ้โหแล้วแม่งเสก Vanguard <coughs> มันเอา dark ได้พอดีแล้วมัน มันเคลียร์เลนพอดีโอ้แล้วลิงห้าศูนย์อะไรมันจะเกิดปะนั้น ผมมีแปลงร่างแล้ว ตอนนี้เราก็เกมมันแบบผมไม่ค่อยได้บวกกับเพื่อนเท่าไหร่มาทีไรไม่เคยทันนะมาทีไรตลาดวายทุกทีมันก็เลยมีแค่สอง kill นะแต่ถ้าเกมไหนที่แบบเราได้เข้า fight บวกนัวๆอย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมแบบเป็นสายแบบแลกอะไรเงี้ยเข้าไปนัวแล้วเข้าไปแลกสักตัวสองตัวเราจะ kill เยอะมากแล้วเราจะเงินเยอะมากนะครับนะ เออแต่กับการที่ว่าเพื่อนก็จะไม่ได้ kill เยอะเหมือนเรานะเพราะว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนเอา kill เพื่อนไปหมดนะ <laughs> อ้าวเฮ้ย มันฟิกอย่างนี้เราเดินไปเติมฮะเดินดักสูงเจอไหมอ่ะมันไม่เดินมาทางนี้มันน่าจะเดินเข้าบูไปแล้ว ไม่เอานะ <laughs> ตัวนี้มันอึดไปเฮ้ยมันยืนเขายืนท้าทายเขายืนท้าทายแบบว่ามึงมาเด้มาเด้ เออแต่ว่าเราก็เอาไม่ลงนะครับเพื่อนติ๊กอยู่แถวนี้หรอไม่น่ามีนะมั้ยหมดแล้วโอเคเอาเอาคีย์ไปก่อนนะโอเคตอนนี้เรามีโอมิอาร์มนะครับตอนนี้ช่วงกลางเกมพอดีแปดถึงสิบนาทีนะแปดถึงสิบสองนาทีสิบสามถึงสิบ สิบห้านี่คือก็ late game แล้วฮะ Dark Slayer แล้วใกล้จะ Dark เมื่อไหร่ก็ late แล้วฮะโอเคไปแล้วก็เดินขี่คีย์กับเพื่อนไปเรื่อยๆฮะคือตอนนี้ผมพยายามจะเดินกับเพื่อนเพื่อหา fight หาตีนนะครับผมจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนัว fight แล้วผู้ชมได้ดูสักหน่อยนะเอออ่าคิกซี่โอ้โหมันไม่เดินแหลมหรอกนะนะคิกซี่อ่ะเออเขาแบบเขาแบบสกอร์ตายศูนย์น่ะเขาจะมาเดินแหลมตายโง่หนึ่งตัวมันก็คงจะแปลกโอเคเอาเฮ้ยลิงมันทำเพื่อน stun กด skill โอ้โหนี่ฮะเราก็ปา skill หนึ่งเพื่อ stun ลิงเพื่อ stun ลิงเสร็จปุ๊บเราก็กด skill สองเพื่อไม่ให้มันหนีสมมติมันจะหนีเราก็ skill ตามฟันอีกทีหนึ่งก็ได้ execute นะครับถ้าตัวบางๆนะเออคือเอาง่ายๆถ้าเราปามือโดน skill หนึ่งแบบ skill สองโดนใช่ไหมเราก็ shake hand พุ่งเข้าไปฟัน skill หนึ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วก็เราถ้าตัวบางๆยังไงเราก็ได้ execute แล้วฮะไม่ execute ก็ตายก่อน execute ด้วยนะครับโอเคตอนนี้ผมดัน wave สูงนะเพื่อที่จะล่อติโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> คือถ้าตีนตัวนี้นี่ต้องปล่อยไว้ก่อนเลยคือคือไว้ก่อนเลยใครไหวไปก่อนเลยตัวเนี้ยไอทอนตัวเดียวได้อยู่แม่งมากับอาดูอินด้วยไม่เอาแดงอีกโอ้โหแม่งเดินโซนดีซะด้วยคิกซี่ยังไงมันจะยกไหมมันยกผมกด ulti ใส่เลยแหละเอาเฮ้ยมัน ulti ใส่จริงว่ะไอตัวนี้มันเล่นจริงผมไปทำ wave ก่อนนะตอนนี้เพื่อนอย่าเพิ่งบวกกันนะฮะคือด้วยความที่เป็นกิลเดอร์มันก็ต่อได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าถ้าสมมติถ้าฝั่งนู้นเขาดึงบวกเงี้ยอดูอินอย่างเงี้ยใส่เข้ามาอย่างนี้ก็คงจะลำบากโอ้โหโอ้โหโอ้โหลิลิอ๋อเรียบร้อยหลับฝันดีแล้วเดินมาเติมทันไหมเนี่ยอ้าวยังไงใส่นะเอาโอเคยังฮะแต่อุ้ยอุ้ยไอ้นี่ก็รู้ดีอ่าถ้าคิกซี่ยกผมใส่เอาเดี๋ยวผมใส่สวนอะผมมีเคียวอะเอาดิเดี๋ยวเอาแดงฮะเวลาเราฟันเขาจะได้หนียากเออโอ้โหผมเห็นช้าว่าคาเฟนี่จะเอาโอ้โทษเลยเพื่อนนะเราพิมพ์บอกเพื่อนไปก่อนนะครับเออเห็นคาเฟนี่จะเอากำลังจะให้แต่มือมันไปแล้วนะครับใจมันเอาไปแล้วเอาเอเดนดอร์ล่วงเลยทีนี้ยังไงเอาหน่อยไหมอุ้ยทอนคิกซี่ลิงคือเราถ้าเราเล่นม้าเนี่ยถ้าศัตรูมันกระจายอย่างเงี้ยพยายามจะเพิ่งเปิด ulti เล่นนะแต่ถ้ามันมาอย่างเงี้ยเอาแม่งเลยแล้วกันนัวไปอย่างงี้เข้าไปนัวเออคิกซี่มันยกไม่โดนฟัน skill หนึ่งฟันตบได้หนึ่งตัวฟันทอนล่วงลงกด skill ดาบลด damage เอ้าเฮ้ยปามือไม่โดนทอนเหรอแลกครับแลกครับแลกได้หนึ่งตัวฮะโอเคจะไปเอาโอ้โหไม่เป็นไรฮะตอนนี้ถือว่าเราแลกได้เราได้สองตัวนะคือเราผมผมผมตามที่ผมพูดนะผมผมถ้าผมเล่นม้าผมจะพยายามเข้าไปนัวนัวเสร็จปุ๊บเก็บ carry กับ mage ให้ได้ซึ่งทอนกับคิกซี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเดี้ยงฮะโดนเราฟันคอขาดไปแล้วตอนนี้ก็เหลือเพื่อนกันบ้านนะครับก็ไม่มีทอนแบบช่วยเอ้ยเพื่อนกลางหน่อยไหมเพื่อน ตอนนี้ก็ไม่มีทอนช่วยเคลียร์เลนไม่มีคิกซี่ช่วยทำ wave ก็โอเคฮะมันก็จะจบยากขึ้นนะแต่ก็ต้องแลกกันที่ว่าเราก็ตุยประมาณนั้นเลยนะครับมาฮะเล่นม้าเนี่ยคือถ้าใครหวังว่าเล่นม้าแล้วจะไม่ตายเนี่ยบอกเลยว่ายากนะถ้าการจะทำแบบนั้นคุณต้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคิดคำนวณทุกอย่างไว้ในหัวแบบดิบดีคุณต้องเป็นเทพม้ามากถึงจะไม่ตายเลยในเกมนั้นคือผมแบบเล่นมาแบบก็บ่อยนะเออก็เล่นม้ามาบ่อยอยู่นะครับก็คือไม่มีเกมไหนที่ผมตายศูนย์นะเอาแค่นั้นเลยนะครับ คิกซี่เอาหน่อยไหมเอาโอ้โหเอ็นดอนไปแล้วเอ้ายกว่าวอย่างนี้โอ้ยคลิปก่อนผมตามไม่ทันหรอกนะครับ กันบนหน่อยเพื่อนโอ้โหเอ็นดอแม่งเอาสุดไปเอาถึงนู่นเลยแล้วแม่งได้ของมันด้วยเอาเฮ้ยปามือโดนฟันเข้าไปโอ้โหนี่ฮะโดนสอง skill เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟันเข้าไปอีกอ่ะดากเรียบร้อย แล้วก็เดินนะเดินอ่าฟิกโอเคโอ้โหนี่แหละนี่นี่คืออุปสรรคม้าม้าหลายคนเขาถึงจะเอาฟิกมาเพราะอย่างนี้แหละแม่งฟิกข้ามขืนไปได้เลยเอาเฮ้ยโอ้โห อะไรกันเรียบร้อยไปฮะ เมื่อกี้มันเอาเพื่อนผมไม่ได้อะ มันแบบคาเฟนี่มันเดินแหลมไปนิดนะครับนะก็เลยโดนลิงปิดเอานะครับ โอเคตอนนี้เราก็ดัน wave ไปฮะ ตามหาตังค์ครับคือถ้าม้ารวยนี่คือของนำอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวใครเลยนะครับมีโคมีเคียวอีกโอ้โหบอกเลยว่าหวานฮะดันเลนแบบหน้าด้านๆอ่ะดันเป็นคิวกอดเลยนะครับดันเป็นโอเมนเลย อ่าฝั่งนู้นเขาอยู่กันคือถ้าจะลิงลิงจะมาเปิดเราเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าลิงมาเปิดเราถ้าเขา combo ไม่ไวกับเท่ากับผมกับพริบตาเนี่ยยังไงผมก็กดม้าแล้วก็ลงทันนะเออ แต่ว่าถ้าเรามีเคียวอีกก็จะทำให้เราอุ่นใจไปอีกนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เรามีดาบลด damage แล้วเนาะเวลาเข้าไฟนะครับกด skill อ่าเขาเรียกว่าอะไรขึ้นมาปุ๊บฟัน skill หนึ่งแล้วก็ตอนขึ้นมาแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าตอนไหนจะโดน damage เยอะก็ กดดาบลด damage ไว้เลยนะตอนนี้ก็โซน dark ครับตอนนี้ dark จะเกิดแล้วนะสิบสองวินาที ตอนนี้กิลเดอร์ให้กิลเดอร์มันยิงไปก่อนยิงเลยเพื่อนโปกเขาให้เออโดนตรงนี้คือโดนนะถ้าถ้าแบบมีเอฟเฟกต์แบบนั้นนี่คือโดนนะครับแต่ไม่รู้ว่าใครนะ โอเคฉีอยู่ล่างฮะ โอ้โหโดนลิงลิงนี่คือเกือบครึ่งหลอดยังไงโอเคถ้าเมื่อกี้ลิงอยู่ข้างคลิปผมพุ่งไปแล้ว เออม้ามันก็สามารถเอาเฮ้ยโดนคิกซี่เอาอย่างนี้โดนนะปักเข้าไปปัดเรียบร้อยคือเราแค่ปัก skill สองเข้าหน้าคิกซี่ก็ลุกก็วูบแล้วนะครับเออแรงมากนะครับสำหรับม้านะถ้าใครเล่นสาย damage นะครับ ว่าก็ระวังการโดน burst ดีๆนะพยายามดูเคียวดีๆถ้าเราเล่นสาย damage นะ เออพยายามดูเคียวว่าแบบเฮ้ยเคียวแม่งเด้งยังว่าต้องลงยังว่าอะไรอย่างงี้นะครับนะพยายามดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเราขึ้นม้าเพลินอย่างเงี้ยหลายรอบนะผมเป็นหลายรอบมากเลยขึ้นม้าเพลินเคียวแตกแล้วก็ยังไม่ลงอีกนะเออคือถ้าเคียวแตกแล้วก็อย่าฝืนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเราตุยได้เลยนะ เฮ้ยไอ้ลิงมันจะเอาสุดเลยเหรอเฮ้ย อ่ามันก็จะเกินไปลิงนี่ฮะเราเปิดมาไล่เลยฮะโอเคเขาจะโดดอ่าโดดไปเลยฮะโดดไปเลยอ่ายังไงยังไงเชิงเชิงเอาดิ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 เออกิลเดอร์ยิงสวย skill หนึ่งอุ้ยไม่โดนมันสั้นไปเอาโหปามือไม่โดนไม่เป็นไรฮะ เพื่อนเราเก็บให้ โดนลุมขนาดนี้เราไปเลนบนเลยฮะ ฝั่งนู้นไม่มีสามคนมีแค่อะไรมีแค่คิกซี่กับตัวอะไรอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ละ อ่ามีฉีเออมีฉีตัวหนึ่งนะครับโอเคเราดันบนไปเลยฮะเอเดนดอร์ดันล่างฮะชิวๆฮะโอ้ยคิกซี่อยู่ล่างคือถ้าฉีมาบนตอนนี้เราไม่มีถึงแม้จะไม่มี ulti แต่ผมว่า อ่าด้วยความที่ว่าเรามีอ้าวเฮ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราโดนด้วยความที่ว่าเรามี buff dark เนี่ยยังไงผมว่าเราน่าจะไหวกับฉีอยู่นะแต่มันไม่มากันจริงเหรอเฮ้ยฉีไปโผล่กลางเฉยเลยเฮ้ย คือไม่คิดจะกันป้อมหน่อยเหรอ อ่าแล้วผมจบนะเอ้าคือฝั่งนู้นมันไม่เกิดไงฝั่งนู้นมีคิกซี่มากันไหม คิกซี่มากันโอ้โหปามือแล้วมี creep เกิดดักอะไรมันจะบุญขนาดนั้นกดดาบรถได้ไหมฮะฟันเคลียร์ creep ออกเคลียร์ creep ออกพอ creep เข้าเดี๋ยวผมกด ulti ลงลงเสร็จปุ๊บผมตีบ้าน แค่นั้นเลยฮะตามนั้นฮะหวานเจี๊ยบเรียบร้อย solo rank นะครับมาก็มีประมาณนี้นะครับนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ solo rank ของ Volkath ของผมนะครับนะก็รู้สึกว่ามันตัวที่ถ้าใครเล่นเป็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบก rank ได้ดีนะเพราะว่ามันเข้า fight ก็เก่งแยกดันก็ดีนะนะถ้าไม่เจอตัวแก้ทางแบบ พลิ้วๆจริงๆหรือว่าไม่เจอตัวแบบที่มันล่อซื้อ skill เราโหดๆอย่างเช่นแบบว่าเอ่อพวกล่อซื้อโหดๆก็เป็นซินเนเทรียอย่างเงี้ยมวยอย่างเงี้ยคือแม่งพุ่ง skill มามวยต่อยมาโป๊กหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเล่นเป็นสาย damage ล้วนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าถอยแล้วหรือไม่ก็เปิด ulti หรือไม่ก็ไล่สวนอะไรเงี้ยซึ่งมวยเนี่ยมันสามารถปึ๊ดปึ๊ดเราแป๊บเดียวหายนะครับนะตัวอะไรที่มัน burst ม้าไวๆเนี่ยม้าจะไม่ค่อยชอบนะนะก็ตามนั้นเลยนะนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจไปกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ